สบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อ สบายดียามเช้าๆเนาะ มื้อนี้สาวปูก็มาเฮ็ดกินช่อยเวียกงานดองเนาะ เพราะว่าตอนเช้านี่แหละ จักหน่อยนี่แหละก็สิได้มีการผูกแขนเนาะ เมื่อคืนนี้ก็ได้มีการคบงานแล้วเนาะพี่น้อง จัดฮอดรำวงเนาะ เมื่อคืนนี้ก็ได้ สาวปูก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ ทางหน้าผู้ชายเฮ็ดกินเนาะ ล้มงัวและซอยซี้นหยังต่างๆ ทางนี้ก็ช่วยข้าว
นี่ คือบ่ให้ลูกหลานไปล้างแค่ถ้วยมันแล้ว
นะ ล้างถ้วย
ล้างมันเด้อเฮ้ย ถ้วย
บ่อนหั้นก็นึ่งข้าวเนาะ มีหนุ่มสาว มีหญิงเฒ่าหญิงแก่พร้อม ทางนี้ก็คั่วข้าวคั่วพร้อมเนาะ คั่วเพิ่ม ข้าวคั่วบ่พอ บ่พอใส่ลาบ คั่วไปพร้อม ตำข้าวคั่วไปพร้อม ยุบอันลาบซี้นไปพร้อม สาวลิซ่าเนาะ สาวกรุงเทพมาเลย อากาศตอนเช้าเย็นแฮงเนาะ หนาว
อันเรียกนะ ค่อยบริการที่เหลือมันเฮ็ดได้จังหวะสั้นเล็กมันตกลงมา ปิ้งปังปิ้งปัง
กาแฟให้เจ้ากิน
ไก่
<laughs>
งัว ไผ่ลูน ข้าจะไม่ได้ชุบคืน
เอิ้นไปล้างถ้วยเนาะ งานขอก็ได้มาเฮ็ดกิน งานแต่งก็ได้มาเฮ็ดกิน ตำแหน่งนี้ ไผสิครอบครอง ตำแหน่งล้างถ้วยบัดนี้ ล้างตอนดึกๆเนาะ มันหนาวติ เย็นก็เย็น แจ้งบ่ โห ทางนั้นก็ปีนหัวน่ะ ต่อ เมาค้างบ่เนาะ <laughs> มีแต่ผู้สาวล้างถ้วยเนาะ อากาศหนาวก็หนาว น้ำก็เย็นเนาะ คันน้ำเปิดใหม่นี่ของใครเนาะ 5 โมงเนาะ 5 โมงเช้ายังมืดๆอยู่
จะได้เมนขี่เพราะว่าพออีเตยไปล้าง
หนาวลมเย็นเนาะ ตื่นกับน้ำเย็นล้างถ้วย มือจังโลดนี่ น้ำเปิดใหม่ก็สิอุ่นๆ ถ้วยกินอันมื้อคืนนี้เนาะ กองอะเหยาะเต็มกระสอบ
เมื่อคืนในร้านเต็ม
คืนนี้คือล้างเลยบ่ไม่มากินหลายแท้เนี่ย
กินอันนั้นหั้นเด้ กลางคืนน่ะเด้ เขากระปุ้นหั้นเด้ กินข้าวปุ้นเนาะ หรือว่าขนมจีนนั่นแหละ ล้างหลายรอบเนาะ งานบักใหญ่เนาะ ล้มงัวบ่แม่นสองโตสามโตแล้วบ่จัก
นาที เห็น
หมูพร้อมมื้อคืนนี่นะ เบิด
ใช่อันถูกสวยถูกสอยนี่
เด้
ตำแหน่งนี้ก็บ่พอ ไผสิขอ งานทุกงานต้องล้างถ้วยพี่น้อง
ตักน้ำให้แน่นาง
เฮ้ย ตักน้ำให้แล้วเนี่ย ปิ๊ก
ไปเติมหม้อหนึ่ง ไอ้หู ย่านหม้อหนึ่ง น้ำหม้อหนึ่ง ไอ้หูหมดแอะ ขอโทษเด้อ การหมากัน
โอ้ย บ่ธรรมดาอีก เย็นคัก
มันกิน
ยังบ่ได้ล้าง
โอ้ย จอกก็บ่ได้ล้าง
จอกก็บ่ได้ล้าง
จอกก็เปื้อนเปื้อน
เอาลูกมาคุเนี่ย
อันนี้อยากเอาใส่จุ่ม
จุ่ม
หยุด
ลูกๆ ลูกๆ หลายๆ จอก
สาวอันน่ะเพิ่นไปลี่เด้ เพิ่นย้านเข้ากล้อง
ล้างถ้วยแล้ว ล้างถ้วยกับไล่ถ้วยเนาะ ถ้วยกันหลายหลาย อากาศก็แบบเย็นแท้เนาะ น้ำก็เย็น
ซีซีทักทาย FC นี่เด้อคนหน้าตาดีนี่ อันอยู่ท้าย
คนหน้าตาดีจะบักล้างถ้วยเนาะ ยกเว้นสาปูพี่เนาะ ได้หน้าตาดีแหละ
ฮอตเสือเนาะ
ไปถูกงานเนาะ ล้างถ้วย
เมื่อคืนนี้นายล้างถ้วยเลย นายมันเที่ยง มันเที่ยงเลยนะ เอื้อมันแพ้มันอีก
<laughs>
แอน มันเที่ยงเจ้าสิเป็นสิตายแล้ว สิยอมบ่
สวยเข้า
คันใดให้ลอกถ้วยละยอมเด้อ ยอม ยอม ยอม
ไม่เย็นเบียร์
ทำไมนะยอมล้างถ้วยนะ
ไม่เย็นเบียร์ได้ค่ะ
ได้ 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 เย็นกับกินได้
โอ้ย ไม่ยัง ยกลงไปถือกระสอบตื่นเลย ตื่นเนาะ ตื่นเลย ไม่ยังเลย
ล้างสุดนะ นะ
มันต้องฟิตเห็นเสียเนาะ ฟิต ตอนงานอยู่ทางแกะมาแล้วกิน มันบ่นอน มันอดนอนได้
จ้า ตามข้าง
ข้างกินนั่นเลย ต้องมีผู้สาวไปหา
เอาไปเฮ็ดหน้า
ไปหาผู้สาว ว้าย มื้อนี้บ่มีเดี๋ยวผู้สาว
อันเด้อ มีมาขายสิ้นมื้อน่ะเด้ ก็เลยไปเท้าซื้อสิ้น
แต่ว่าไหน
แม่บ่มีเงินลูกเอ้ย โอ้ย เงินจะเก็บไว้แต่จะเป็นสาวได้แม่ โอ้ย แม่แต่งเอาลูกเขยเลยลูก เอาลูกสาวจักคนเดียวเนี่ย ยังอยู่ตัวลูกสาวหล่า แม่ก็สิแต่งอีก สิเก็บเงินไปหาเขาอีก แล้วก็หัว
ย่านมันไหม้แม่มันเขาว่า เป็นอะไรก็งมมาเฮ็ดเด้อ มันว่า มันก็เลยปลุกแม่มัน
เสียงนะเฮ้ยนะให้ลูกทำเหลือ
อะ
ไปขาย
ແຈ້ງແລ້ວ ເທື່ອແຈ້ງກໍວຽກແລ້ວເນາະ ວຽກແລ້ວກໍໄປກຽມຕົວ ກຽມຕົວມາໃໝ່ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ມັນໄລ່ອອກແຕ່ເຮືອນແລ້ວມັນເປັນ ມັນມາທາງນີ້ ມັນມານີ້ນະ ໄປເຮືອນໃຫຍ່ ມອດນີ້ ນອນກໍຕ້ອງບອກ ອີອ້ອຍນັ່ງຫົກ
ທາງນີ້ກໍກຽມລາບເນາະ ອຶກກະທຶກກັນຢູ່ ຈັກໜ້ອຍອັນບໍ່ດົນເນາະ ຄົນກໍມາຊ່ອຍດອງແລ້ວກັນ ຍໍເຂົ້າຍໍນ້ຳເນາະ ຊ່ອຍກັນຄົນລະໄມ້ຄົນລະມື. ສ່ວນໜຶ່ງກໍກິນເຂົ້າພ້ອມເນາະ.
ເບິ່ງໜ້າແຕກເນາະ
<laughs>
ໜ້າແຕກເດີ ສະຫວັດດີເດີ ຄືກິນເຂົ້າຫິວມາເດີ ສະຫວັດດີເດີ.
ປີ້ງລົງຈັງຫັນເນາະ ປີ້ງລົງວັດ.
ມືດໝໍ້ອົບນີ້ ມັນໃສ່ນ້ຳ
ຄືອົບເນາະ ເພິ່ນກໍໃສ່ໝາກຫຸ່ງເປັນເປືອກຊີ້ ໃຫ້ມັນອັນເປື່ອຍໄວເນາະ. ມີເຄື່ອງເທດຫຼາຍຢ່າງໃນນີ້ ອົບງົວ. ປີ້ງຈັງຫັນ ຈັງຫັນ ປີ້ງລົງວັດ. ໃຈເຢັນໆ ຖ້າກ່ອນ. ໃສ່ນ້ຳລົງໄປ. ສຽງເພງກໍຂຶ້ນມາແລ້ວ ອັນນີ້ສຽງດົນຕີເນາະ.
ກະແຊບນະ.
<laughs>